Longtun Time ได้เวลาลงทุน วันนี้ชวนทุกคนมาคุยกันเรื่อง DIF กันแบบเร็วๆนะครับ อันดับแรกมาทำความรู้จักกับ DIF กันก่อน DIF ก็คือกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมดิจิทัล ในตอนแรกไม่ได้ชื่อนี้นะครับ แต่ชื่อ True ไอ เอฟ กองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคม True Growth ใช่แล้วครับ เป็นทาง True ที่เป็นตัวตั้งตัวตีในการพัฒนากองทุนนี้ขึ้นมา ดังนั้น True จึงเป็นผู้ถือหุ้นอันดับหนึ่ง ปัจจุบันถือหุ้นอยู่ ยี่สิบจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ กองทุน DIF จัดตั้งขึ้นมาเพื่อระดมเงินทุนจากนักลงทุนทั้งในประเทศและต่างประเทศ นำเงินที่ได้จากการระดมทุนไปลงทุนในทรัพย์สินโครงการพื้นฐานโทรคมนาคม เช่น เสาโทรคมนาคม ระบบใยแก้วนำแสง หรือไฟเบอร์ออปติกส์ และอุปกรณ์สื่อสัญญาณ ระบบบรอดแบนด์ DIF ได้จดทะเบียนซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยได้รับการสนับสนุนยกเว้นภาษีให้กับนักลงทุนเป็นระยะเวลา สิบ ปี ซึ่งได้ครบกำหนดการยกเว้นภาษีไปเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาครับ กองทุน DIF มีการลงทุนในทรัพย์สินกิจการโครงสร้างพื้นฐาน สอง ส่วนหลักๆด้วยกันคือ หนึ่ง เสาโทรคมนาคม ปัจจุบันมีประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน เสา สอง สายใยแก้วนำแสง หรือไฟเบอร์ออปติก ปัจจุบันมีระยะทางประมาณ หนึ่งแสน กิโลเมตร ประเด็นสำคัญของ DIF วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก DIF ปิดที่ราคา สิบบาทแปดสิบ สตางค์ ลดลง หนึ่งบาทยี่สิบ สตางค์ หรือลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกิดอะไรขึ้นกับ DIF ผมสรุปประเด็นที่สำคัญของ DIF มาได้ตามนี้ครับ ประเด็นแรก การควบรวมกันระหว่าง True และ ดี แท็ก ทำให้ส่งผลกระทบ สาม เรื่องใหญ่ ก็คือสัญญาเช่าเสาของ ดี แท็ก จะหมดอายุมีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และทาง ดี แท็ก จะไม่เช่า DIF ต่อ ซึ่งตรงนี้รายได้ของ DIF จะหายไป สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ พอ ดี แท็ก ควบรวมกับ True True ก็สามารถใช้เสาของ ดี แท็ก ได้ ซึ่งผลที่ตามมา True ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเช่าเสาของ DIF เพิ่ม และมีความเสี่ยงระยะยาวที่ True จะไม่ต่อสัญญาเช่าเสาโทรคมนาคม ซึ่งคิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของ DIF โดยสัญญาของ True จะหมดอายุในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า และเมื่อ True ได้ประโยชน์จาก DIF น้อยลง ก็จะมีการขายหุ้นหรือหน่วยลงทุนออกไปเป็นจำนวนมาก เพื่อนำกระแสเงินสดไปใช้ประโยชน์ต่อไป ประเด็นที่สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ได้ครบกำหนดการยกเว้นภาษีตามที่ผมบอกไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ทำให้นักลงทุนจะต้องจ่ายภาษีสำหรับเงินปันผลในอัตราปกติที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้ DIF มีความน่าสนใจในการลงทุนน้อยลงไป ประเด็นที่สาม วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ที่สหรัฐอเมริกา เฟดแถลงนโยบายจะขึ้นดอกเบี้ยต่อ เป็นการส่งสัญญาณว่ายังอยู่ในวงจรของดอกเบี้ยขาขึ้น ตรงนี้ในเรื่องของดอกเบี้ยขาขึ้น เป็นการทำให้ต้นทุนทางด้านการเงินของ DIF สูงเพิ่มขึ้น ทุกครั้งที่กนง.ขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำให้ DIF มีภาระการจ่ายดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นประมาณ เจ็ดสิบ ล้านบาทครับ ประเด็นที่สี่ เป็นประเด็นที่นักลงทุนค่อนข้างจะกังวลนะครับ เนื่องจากวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า True ได้ขาย DIF จำนวน สามร้อย ล้านหน่วย ทำให้ราคาในวันนั้นลดลงจาก สิบสี่ บาทไปอยู่ที่ สิบสามบาทยี่สิบ สตางค์ ลดลงไป แปดสิบ สตางค์ หรือลดลงไป ห้าจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนวันนี้ยังไม่มีข่าวออกมานะครับว่าทางด้าน True มีการขาย DIF หรือเปล่า แต่วันนี้ DIF ลดลงจาก สิบสอง บาทไปอยู่ที่ สิบ บาทแปดสิบ สตางค์ ลดลงไป หนึ่งบาทยี่สิบ สตางค์ หรือลดลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ จากประเด็นต่างๆนะครับ DIF มีความเสี่ยง รายได้ลด ค่าใช้จ่ายเพิ่ม ก็จะทำให้กดดันกำไรของ DIF เนี่ยลดลง และผลที่ตามมาจะจ่ายเงินปันผลน้อยลง และไม่ได้รับการยกเว้นทางด้านภาษีครับ ทำให้ DIF ไม่ใช่หุ้น Defensive Stock หรือหุ้นปลอดภัยอย่างเหมือนที่เคยเป็นมา แต่จะกลายเป็นหุ้น Difficult Stock หุ้นที่ถือแล้วรู้สึกยากลำบากครับ Longtun Time ขอบคุณทุกการสนับสนุน ทุกๆการกดไลค์ Subscribe ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงลงทุนมีกำไรแล้วพบกันใหม่ครับ